สิบ
อ่า
อ่ะ
จะหักแปดสิบ
อ่ะใกล้แล้วครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะกิจกรรมการแข่งขันปรุงลาบนะครับ
ข้างนอกก่อนนะคะ
แข่งลาบได้บุญนะครับอ่าชื่อกิจกรรมคือแข่งลาบได้บุญนะครับ
เหลือเก้าผู้เข้าแข่งขันนะเจ้า
ประเภท ลาบควายอ่าภาษาภาษาเหนือว่าไงครับลาบควาย
อาเตรียมตัว ได้ได้ได้อย่าเพิ่งทำนะเดี๋ยวฟังกรรมการ
ภาษา ลาบควายภาษาเหนือพูดยังไงครับ
เดี๋ยวว่ากรรมการนับถึงสามเพลง
อ๋อใช้คำเดียวกันนะกับภาษาไทยภาคกลางนะครับท่านผู้ชมครับ นะฮะเดี๋ยวจะเริ่มการแข่งขันนะครับตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันมากันครบแล้วนะครับ อ่า
ทุกทีมพร้อมนะครับ ทีมพร้อมรอไปก่อนนะครับเอาทีมที่พร้อมนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันนะฮะ ตอนนี้มีทั้งหมดสามทีมเลยฮะ
หนึ่ง สอง
สองนิด
สองหนึ่ง สามลงมือเลยครับผม
อ่าเริ่มแล้ว ความสนุกสนานกำลังเริ่มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับบรรดา คุณพ่อคุณแม่นะครับ ศิษย์เก่าของ โรงเรียนสันกำแพงครับรุ่นที่ยี่สิบ กับยี่สิบสองนะ
เอาละเจ้าตอนนี้
คนทักมัก
เริ่มแล้วนะเจ้าเริ่มการแข่งขันลาบแล้วนะเจ้า
ลาบนะครับโดยมีพี่แอลเป็น เป็นพรีเซนเตอร์ของกลุ่มนะ
ควายนะเจ้าเอามาดูลีลาของแต่ละ ดูลีลาของ
นี่ พี่แอลบอกว่าไม่ได้มือไม่ได้ว่างนะครับนอกจาก จะส่งเสียงช่วยเชียร์แล้วมือก็ยังตีอีกให้กำลังใจบรรดาพ่อครูบรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่ร่วมแข่งขัน
คนงามมาเชียร์หน่อยค่ะ
ทำลาบนะครับ อ่าลาบนี้เป็นกุศโลบายนะครับลาบนะครับมีโชคมีโชคมีลาบมี มหาเสน่ห์นะฮะ อาจารย์อนันต์ก็บรรลัยขลุ่ยด้วยนะนี่ไม่ได้
นี่ยัง
เราไม่ได้มากันเฉยๆนะไม่ได้มาดูตาตานะครับ เราต้องช่วยกันนะฮะส่งกำลังใจแรงเชียร์นะฮะคนในทำอะไรได้ก็ทำนะครับ อาจารย์อนันต์ก็เลยคว้าขลุ่ยของตัวเองมาเป่า เนี่ย เน็ตไอดอล
ที่ทำเนี่ยโคตรหอยแข็ง
นางงามนางงามมิตรภาพของเราก็มานะครับ มิสควีนนะครับมิสควีน นะที่จัดเป็นปีแรกนะครับ โดยพี่แอลนะครับคุณอัญชลีปุระเสาร์นะครับนางงามมิตรภาพที่ได้รับรางวัลมาหมาดๆนะในช่วงที่การแข่งขันประกวดรอบที่แล้วนะครับตอนนี้ก็มาร่วมให้กำลังใจให้กับบรรดา คุณพ่อนะครับที่มาร่วมแข่งขันลาบในวันนี้นะครับ แข่งลาบได้บุญนะครับเนี่ย เดี๋ยวลีลาในการปรุงลาบของแต่ละท่านไม่เบานะฮะ ใครชำนาญอะไรก็ทำอย่างนั้นนะครับบางคนแล่บางคนทุบบางคนเอาเครื่องปรุงมาปรุงนะครับ นะฮะ
นะครับให้เวลา สี่สิบนาที
ผู้แข่งขันแต่ละทีมก็จะมีทีมละสี่ท่านนะครับ อ่า
บ่ายสองโมงตรงเนี่ย สี่ บ่ายสองโมงตรงนะครับ
ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้เป็นของ
ตอนนี้เหลือเวลา
ชื่อทีมลาบผอนะฮะ ลาบผอนะครับท่านผู้ชมนะตอนนี้นะก็บรรดามีคุณแม่นะครับคุณแม่เป็นผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับ
แจ้งเวลาเป็นระยะระยะให้ทราบนะครับ
อ่า คุณแม่คุณพ่อนะครับผสมลงลงกันนะ ใครถนัดอะไรก็ทำมาตรงนั้นนะฮะ อ่า ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็นทีม วาสนาไอ้ก้อนนะฮะ แปลว่าอะไรกันเนาะ
กองเชียร์มาเต็มที่ได้นะครับเชียร์
แปลว่าพี่ก้อน มีวาสนาหรือเปล่าหรือยังไงฮะ นี่ครับ ก็ ลีลาแต่ละท่านนี่โอ้โหสุดยอด สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชมว่าผมไม่เคยเห็นนะฮะที่ไหนกันคือเราพูดตรงๆว่าผมไม่เคยเห็นการทำลาบแข่งขันการปรุงลาบแบบนี้มาแบบแบบจะจะซึ่งซึ่งหน้ามาก่อนนะฮะ วันนี้ก็มาเจอมา โอ้โห นึกว่าอยู่งานบวชแล้วเนี่ย เนี่ยคุณแม่ บรรดาคุณแม่คุณพ่อนะครับก็มาร่วมกันแข่งขันนะครับร่วมกันปรุงลาบบางท่านก็ช่วยกันจัด จัดภาชนะ ซึ่งใช้ในการ ประกวดนะครับ กองเชียร์ กองเชียร์ของเราก็ ไม่ใช่ย่อยนะ นะครับคุณพี่ครับ อ่า ขวาฉาบมาเลยครับ
นะครับเดี๋ยวจะมีการที่นะครับที่ส่ง ที่
พี่แอลนี่ไม่วางสิ่งเลยอ่ะเอาวางแล้ววางแล้ว
เดี๋ยวมีหลักน้ำนี่ น้ำนี่ เองเลยพี่
คณะกองยาวก็มานะท่านผู้ชมครับคณะกองยาวก็มานะ อ่าใครสนใจจะจ้างไปงานบวชงานแต่งก็เชิญได้ฮะตรงนี้มีนะ นี่บรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับช่วยกันบรรเลงช่วยกันอ่าช่วยกันปรุงนะครับช่วยกันทำนะครับลาบ มีโชคมีลาภอันประเสริฐนะครับกุศโลบายของทางนี้ครับ ซึ่งในวันอาสาหบูชานะครับเราทำกิจกรรมหลังจากวันอาสาหะ นะครับ อ่าเมื่อช่วงเช้าก็ไปทำบุญนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำนะครับชื่ออะไรนี่ผมจำไม่ได้นะเดี๋ยวผมขึ้นขึ้นชื่อให้แล้วกันว่าอ่างเก็บน้ำนั้นชื่ออะไรนะครับ ก็มีปล่อยปล่อยปลาแล้วก็ปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายนะครับ ช่วงเที่ยงถึง ไปบ่ายก็มาที่ ฟาร์มแม่ออนใต้นะครับ ออนใต้ฟาร์มนะครับ ที่นี่ก็คือออนใต้ฟาร์ม นะครับ สถานที่ในการจัดกิจกรรมของบรรดา บรรดาศิษย์เก่าของโรงเรียนสันกำแพงนะครับ ซึ่งวันนี้มีการรวมตัวกันแบบคึกคืนนะครับ หลายท่านนี่กว่าจะรวมตัวกันได้นี่ไม่ใช่เล่นๆนะหาเวลาไม่ให้หาเวลาไม่ได้ง่ายๆนะกว่าจะมารวมตัวกันได้ในวันนี้นะท่านผู้ชม วันนี้ว่าดีงามดีนะครับ เลิกดีงามดีบรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับ บรรดาศิษย์เก่าของโรงเรียนสันกำแพงครับ ได้มารวมตัวทำกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ นะครับ กิจกรรมนี้พี่แอลนะครับ คุณอาชีอับปุระสาวเป็นคนแนะนำให้ช่องดีจ้ามาร่วมสังเกตการณ์และถ่ายทอดนำเสนอบันทึกกิจกรรมออกสู่สายตาสาธารณชนนะครับ อ่า ดูลีลานะลีลาในการทำลาบของแต่ละท่านนะครับท่านผู้ชมครับ อ้าวรสชาติจะเป็นยังไงไม่รู้แต่คนทำลาบนี้ลีลาเด็ดเหลือเกินครับ เด็ดสละตีเลยนะ อ่า จะเป็นยังไงบ้างเนาะ แม่ช้อยจะมาชิม นะฮะ เชลจะมาลำหรือเปล่านี่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ รสชาติจะเป็นยังไง เอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย มาแต่ของเขา อ้าว เงียบได้ยังไงล่ะงานนี้ไม่มีคำว่าเงียบสนุกสนานคึกคืนกันนะ สนุกสนานคึกคืนกันนะครับบรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับศิษย์เก่าของโรงเรียนสันกำแพงนะครับ วันนี้มาทำกิจกรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชานะครับ เราทำกิจกรรมหลังจากมีงาน หลังจากวัน ไปแล้วนะครับเมื่อเช้าก็มีการทำบุญนะครับปลูกต้นไม้ปล่อยปลานะครับช่วงบ่ายก็มามีการการแข่งขันการทำลาบนะครับ เนี่ยโบราณก็ว่าแล้ว อาหารอร่อยหรือไม่อร่อยนี่อยู่ที่คนปรุงนะครับคนปรุงอารมณ์ดีคนปรุงยิ้มแย้มแจ่มใสอาหารก็จะอร่อยตามคนปรุงนะ อ้าว ครึกครื้นนะครึกครื้นมากนะครับอ่า ปล่อยพลังกันสุดฤทธิ์นะครับ วันนี้ปล่อยพลังกันสุดฤทธิ์สุดสิ้นสิ้นประตูเลยนะท่านผู้ชมครับ ใครมีพลังมีพลังงานมากน้อยเท่าไหร่จะปล่อยกันวันนี้เลยนะ เดี๋ยวกลับไปให้ลูกหลานนวดนะฮะหมดแรง เดี๋ยวเดี๋ยวทีมนี้จะมีนาคด้วยครับเดี๋ยวนาคจะมาบวชแล้วครับ กองยาวมา ทีมนี้ก็จะสวยหน่อยนะครับมีพรีเซนเตอร์ก็เป็นระดับนางงามนะครับพรีเซนเตอร์เรานี่ระดับนางงามนะครับมิสควีนนะครับ อ่าได้รางวัล อ่า ธิดาฮะ นางงามมิตรภาพอ่าใช่ครับนางงามมิตรภาพซีซั่นหนึ่งนะครับปีนี้เป็นปีแรกที่เขาจัดนะครับ พี แอล คุณอัญชลีปุระเสาร์นะครับคว้ารางวัลนี้มานะเป็นขวัญใจให้กับเป็นอ่าเป็นรางวัลให้กับชาวสันกำแพงของเรานะครับ พี แอล นะครับนี่วันนี้มาในชุด ชุดผลหมากรากไม้ชุดอะไรพี่แอล <laughs> ชุดอะไรเนี่ยฮะ อ่า ธิดาลาบนะครับก็จะมีเครื่องปรุงนะครับอยู่ที่หมวกนะครับถ้าเกิดพริกไม่พอก็เด็ดหมวกเอ่อเด็ดพริกที่หมวกของพี่แอลมาเติมเติมก็ได้นะ พี่แอล พี่แอลเขาบอกไม่เผ็ด ไม่เผ็ด เอาพริกเอาพริกข้างหัวนี่มาใส่หน่อย เอาพริกมาใส่หน่อย เอามาแล้วเว้ย เอามาแล้วเว้ย ไม่รับไม่รับ สนุกสนานกันนะครับท่านผู้ชมครับสนุกสนานกันนะบรรดาคุณพ่อคุณแม่นะครับนะศิษย์บรรดาศิษย์เก่าของโรงเรียนสันกำแพงนะครับวันนี้ เป็นวันเลิกงามยามดีนะครับมารวมตัวกันมาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับเพื่อ สานสรรค์ ความสามัคคีในหมู่ศิษย์เก่าของ ชาวสันกำแพงนะครับ วันนี้มารวมตัวกันที่ฟาร์ม แม่อ่อนใต้นะครับฟาร์ม อ่อนใต้ฟาร์มนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในบ้างนะครับท่านผู้ชมครับผมมาปักหลักอยู่ตรงนี้นานไปแล้วนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อยนะ นี่ครับทีมผอนะครับทีมท่านผอท่านไหนครับผอนี่ครับท่านผู้ชมครับท่านผอนะนำทีมมาแข่งลาบกับเขานะครับ
ทั้งสองอย่างเลยครับ
ลาบลาบอะไรฮะ
เออเรื่องนี้ลาบควายอันนี้ลาบหมูครับ
ลาบ โอ้ ได้ครับลาบหมูกับลาบควายอ๋อ
ลาบหมูด้วยกันนะ
น้ำน้ำหนักขึ้นนิดหน่อยหาว่าเป็นหมูซะแล้วอ๋อครับครับครับ
เอามือลาบตัวจริง
นี่ครับลาบหมูอยู่ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับ
อันนี้ลาบหมูอันนี้ครับอันนี้อันนี้ลาบควายอันนี้ลาบหมูโอ้นบนบนบ อันนี้พริกไม่ได้นะอันนี้เครื่องเทศอยู่นี่เลย
โอ้สนุกสนานนะครับ อีกทีมหนึ่งครับท่านผู้ชมครับอีกทีมหนึ่งอันนี้ทีมอะไรนะครับ
ดวงนี้ให้ยอมใจใคร
เอ้าหม่อมหลวง หม่อมราชวงศ์ถนัดศรีก็มาด้วยนะครับอ้าววันนี้เชลไม่มาชิมแม่ท้อก็ต้องมารำแล้ววันนี้
นี่ประธานของเราครับประธานสองเก้าหนึ่งแปดครับ คนนี้ประธานสองเก้าหนึ่งแปดคนนี้คนนี้ผู้หญิงคนนี้นี่ก็
ประธาน อ่า
ประธานตลอดกาล
วันนี้ประธานใช่ไหมฮะอ้าวโอ้ยยินดีมากครับที่ อันนี้เพื่อนประธานนะท่านผู้ชมครับโอ้โห น่ารักกันทุกคนนะครับ การเวลาไม่สามารถทำอะไร ท่านเหล่านี้ได้นะครับ อ้าว
งานนี้สองเก้าหนึ่งแปดมาเยอะที่สุด
เฮ้
มาเยอะทุกงาน
โอ้ ยความสุข
หัวใจดวงนี้
อ้าวเราไม่ได้ก็นำน้ำกันไปนะท่านผู้ชม อ่ะขอบคุณครับดาคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มาให้กับให้ความสนุกสนานกับช่อง DEE JA chanel นะครับ อ้าวนี่ครับโอ้โห นะ นักฆ่าไร้เงานะครับคุณดาอ่าฉายากระบี่คู่นะฮะ อ่า ดาบออกฝัก ดาบออกจากฝักถ้าไม่ดื่มเลือดก็ไม่มีวันกลับเข้าฝักนะครับนี่คือโซโลแกนของอ่าคุณพ่อนะครับ อันนี้ชื่อทีมอะไรครับพี่
อ๋อสกสองหนึ่งสองสามครับ
เราก็อ๋อทีมเดียวกันนะอันนี้คือลาบหมู อันนี้ลาบหมูนะครับ
ฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นอะไรควาย
ฝั่งนี้หมูฝั่งนู้น
อ่า นี่ครับเราแบ่งกันแบ่งสักเราแบ่งศักดินากันแบบชัดเจนนะครับอันไหนหมูอันไหนควายนะครับ ขอบคุณนะครับคุณพ่อนะครับ นี่ อันนี้ทีมลาบลาบอะไรฮะ ลาบหมูนะฮะ ลาบหมูของของกลุ่มอะไรฮะ สองห้าหนึ่งเจ็ด ฮะ นี่ครับบรรดาคุณแม่นะครับคุณแม่คุณพ่อนะครับมาช่วยกันปรุงนะท่านผู้ชมครับนี่อ่า ลีลาก็ไม่แพ้ด้านหน้านะครับ
ทีมนี้
ขอบคุณนะครับ
ทีมทีมหลักที่ไหนได้โชว์อะไร
อ่าเดี๋ยวขอพักกล้องก่อนนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชมช่วงสุดท้ายนะครับในการอ่าก่อนที่จะมีการตัดสินนะครับ อ่าในการแข่งขันลาบในครั้งนี้นะครับ